ต่อไปเรามาดูที่หน้าถัดมากันนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาเนี่ยพี่คุณขอบอกอย่างนี้ก่อนว่าเนื้อหาหน้านี้สำหรับน้องๆม.ปลายมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นและต้องจำนะครับ เพราะว่ามันเคยมีการออกสอบ A-Level หรือว่า แพท เจ็ดจุดสี่ นั่นเอง แต่ว่าสำหรับบุคคลทำงานหรือว่านักศึกษาทั่วไปที่จะเอาไปพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะต้องเรียนรู้ไว้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องจำนะครับ อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าในภาษาจีนจะมีคำศัพท์บางคำที่เกิดจากเสียงของสระ หมายความว่าอะไร จำที่พี่คุณบอกได้ไหมตอนแรกๆเลยที่บอกว่าพยัญชนะต้นในภาษาจีนน่ะจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลย ถ้าเกิดว่าจะประกอบเป็นคำเนี่ยมันมีแค่สระกับวรรณยุกต์ก็สามารถเป็นคำได้ละ จำได้ไหมที่ยกตัวอย่างคำว่าอ้ายที่แปลว่ารัก ดังนั้นจะเห็นว่ามันมีแค่สระกับวรรณยุกต์เท่านั้นเองไม่มีพยัญชนะต้นดังนั้นพอกลับมาที่ข้อนี้เนี่ยภาษาจีนในวงเล็บเขาบอกว่ามีแต่สระไม่จำเป็นต้องมีพยัญชนะก็สามารถเป็นคำได้ เช่นคำว่าอ้ายที่แปลว่ารัก ในข้อสี่เนี้ยมันจะเป็นการใช้งานของพยัญชนะต้นพิเศษ อี กับ วู ที่เราพูดกันไปตอนแรกๆเลย มาเรามาเริ่มที่ข้อย่อแรกกันเลยนะครับ ข้อย่อแรกเขาบอกว่ากรณีเป็น e และถ้าหลัง e มีสระตัวอื่น ให้เปลี่ยนจาก e เป็นพยัญชนะต้นพิเศษ y อีกครั้งหนึ่งนะช้าๆนะ ถ้าหลัง e มีสระตัวอื่น ให้เปลี่ยนจาก e นี่แหละเป็นพยัญชนะต้น y คราวนี้ทุกคนลองมาดูนะครับ เดี๋ยวพี่คุณจะพูดจากบนลงล่างแล้วก็ซ้ายไปขวานะครับ มาดูที่ตัวแรก เห็นไหม ข้างหลัง e มันเป็นสระหมดเลย เป็นสระหมดเลยเนาะ เราก็จะเปลี่ยนจาก e ไปเป็นพยัญชนะต้นพิเศษ y ดังนั้นเราจะเห็นรูปพินยินในหน้าตาแบบนี้ แล้วเกิดถามพี่คุณว่า เอ้า ไอ้พวกเนี้ยมันไปผสมกับพยัญชนะต้นตัวอื่นได้ไหม ได้ดิ ได้ ทำไมจะไม่ได้ อ่ะ มาดูตัวอย่างนะ ถ้าเกิดว่าพี่คุณเอาพยัญชนะต้น G มาผสม ไอ้เนี่ยได้ละ G E J แต่ว่ามันในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามันอยู่โดดๆแบบเนี้ย มันจะไม่เป็นคำที่สมบูรณ์ มันเลยจะต้องมีพยัญชนะต้นพิเศษเนี่ยเข้ามาช่วย และเนี่ยก็คือหน้าที่ของพยัญชนะต้นพิเศษที่จะทำให้คำคำนั้นเนี่ยมันสมบูรณ์ คราวนี้เรามาดูด้านบนนะ ตัวเนี้ยเราจะไม่ได้ละ เราจะต้องอะไรเปลี่ยนจาก e ไปเป็น y อ่านว่ายา ยา อ่ะต่อไปเรามาดูตัวถัดมา ตัวนี้คือเอียว เอียวมันก็ผสมกับพยัญชนะต้นได้ตามตารางสัทอักษรที่เราเคยเรียนกันมา ถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่โดดๆแบบเนี้ยอ่ะไม่ได้ละ ต้องมีตัว y เข้ามาช่วยอ่ะเป็นพินอินที่สมบูรณ์ละคำนี้อ่านว่าเอียวเอียวต่อไปเรามาดูตัวถัดมา เราต้องเปลี่ยนตัว e ไปเป็นตัว y ดังนั้นคำนี้อ่านว่าอะไร เอียน เอียน ต่อไปเรามาดูที่ตัวนี้ครับ เออ อ่านว่าอะไร อ่านว่า e ถูกไหม จริงๆแล้วมันมีมงกุฎแต่ว่ามงกุฎหายไปเนาะ อ่านว่า e ดังนั้นมันจะต้องเปลี่ยนจาก e เป็น y ก็อ่านว่า e e อ่าเป็นคำที่สมบูรณ์ละ ต่อไปตัวถัดมาอ่านว่า eo eo ถูกไหม เราเปลี่ยน e เป็น y เป็นคำว่า eo eo และตัวสุดท้าย young young เราเปลี่ยนจาก e ให้เป็นตัว y อ่านว่า young ดังนั้นสำหรับน้องๆม.ปลายต้องจำครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปผสมกับพยัญชนะต้นตัวอื่นจำได้เปล่าที่มันเป็นวงเล็บตอนที่เราเรียนสระผสมกัน อันนี้เนี่ย
ลดรูป
เหลืออะไร มันจะเหลือ eo eo ถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเอาไปผสมกับพยัญชนะต้นตัวอื่น เราจะเห็นเป็นรูปไหน ระหว่างรูปนี้ หรือว่ารูปนี้ เออ มันต้องเป็นรูปอะไร มันต้องเป็นรูปบน ถูกป่ะ เราจะไม่เห็นรูปล่างแน่นอน อ่ามาอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าพี่คุณเขียนพินอินแบบเนี้ย ถูกป่ะ ไม่ถูกนะ ไม่มีพินอินแบบนี้ มันต้องเขียนแบบไหน มันต้องถูกลดรูปมาแล้ว เหลือแบบนี้ ถูกป่ะ อ่านว่าเลียว เลียว ดังนั้นที่พี่คุณเน้นย้ำว่า เฮ้ย มันคือเนื้อหาที่อาจจะออกสอบใน A level เขาชอบออกแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ คำนี้เลย คำนี้เนี่ย ประกอบจากพินยินอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง ระหว่างเลบวกอิว สมมุติพี่คุณใส่เสียงหยาง บวกเสียงหยาง เท่ากับหลิว หรือข้อสองเลบวก เอียวบวกเสียงหยาง เท่ากับหลิว ดังนั้นน้องต้องตอบอะไร น้องต้องตอบข้อหนึ่งผิดเลย เออปาดเหงื่อเลย มันต้องตอบข้อสองเนาะ เพราะว่าดั้งเดิมของมันน่ะคือเอียวเนี่ยข้อสอบมันชอบถามแบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆเรียนอยู่แล้วที่โรงเรียนอาจจะออกข้อสอบเนี่ยให้ตอบข้อสองนะครับ มันคือเลบวกเอียวแล้วบวกเสียงหยาง แต่ว่าลดรูปแล้วมันกลายเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เหลียว เหลียว อ่ะ งั้นเรามาดูตัวนี้ เอาตัวนี้เลย พินยินตัวนี้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับ ระหว่างข้อหนึ่ง e บวก o บวกสมมติพี่คุณใส่เสียงสามโย โย บวกเสียงสามเข้าไปกลายเป็นคำนี้ หรือข้อสอง อะไรก็ไม่รู้ไม่มีพยัญชนะต้น บวก i o u บวกเสียงสามเท่ากับโยต้องตอบอะไรครับ ต้องตอบข้อสอง เพราะว่าอะไรกฎทางไวยากรณ์สระดั้งเดิมของมันคือ e o ที่เป็น e o u แต่ไม่มีพยัญชนะต้น มันเปลี่ยนจาก e มาเป็น y ที่เป็นพยัญชนะต้นพิเศษ ดังนั้นข้อสอบมันชอบออกแบบนี้ ซึ่งที่พี่คุณกำชับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆมปลายเนี่ยจะต้องจำจำได้จำจำไม่ได้ จำไม่ได้ก็ต้องจำ เพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อคะแนนของน้องๆนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวนี้ มันก็สามารถไปผสมกับตัวอื่นได้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น เลเอียงเลียง แบบนี้ได้ แต่ว่าพินอินตัวเนี้ยมันจะไม่อยู่โดดๆ ถ้าอยู่โดดๆปุ๊บ มันก็จะมีพยัญชนะต้นพิเศษเข้ามาช่วยแบบนี้เลย ทันไหม ค่อยๆนะ ค่อยๆ ถ้าเกิดว่าตามไม่ทันอาจจะ pause ก่อน แล้วก็อาจจะไปดูใหม่อีกรอบนึง แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยโอเค เราเข้าใจละ เราก็กด play แล้วก็ไปต่อด้วยกันนะครับ ต่อไปเรามาดูหัวข้อย่อยอันที่สองครับ เขาบอกว่าในกรณีที่หลัง e ไม่มีสระตัวอื่นเลย ให้เติมพยัญชนะต้นพิเศษ y เนี่ยเข้าไปข้างหน้า e มันก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว e โดดๆ แล้วก็มีนาสิกหน้าหลัง ก็แค่เอา y เข้าไปเติมข้างหน้า มาดูตัวแรกนะ ตัวแรกเนี่ย e เอาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่อยู่ดีๆ เราจะเอาสระตัวเนี้ยมาวางโดดๆ มันมันอ่านไม่ได้ มันจะต้องมีพยัญชนะต้นตัวอื่นเข้ามาด้วยอ่ะยกตัวอย่างเช่น t อย่างเงี้ยอ่ะเป็นคำละอ่ะอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่โดดๆปุ๊บพยัญชนะต้นพิเศษเข้ามาช่วยละ ต่อไปเรามาดูตัวถัดมาครับ ตัวนี้ก็คือคำว่ายิงอ่ะผสมกับตัวอื่นได้ป่ะ ได้ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะตัวนี้เจียงอ่ะได้ละ แต่ถ้าอยู่โดดๆปุ๊บ อ้าว y มาเลย มาช่วยทันที อันสุดท้ายยินยินอ่ะสมมติเอาพยัญชนะต้นตัวเดิม ตัว g g in จิน ได้ทำไมจะไม่ได้เนาะเอามาผสมกัน แต่ถ้าเกิดอยู่โดดๆปุ๊บปั๊บเอาพยัญชนะต้นพิเศษ y เข้ามาช่วยทันทีเลย ข้อนี้ไม่ยาก ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อย่อยถัดมาครับ ในกรณีที่เป็นอูก็คือมีมงกุฎไม่ว่าจะมีหรือไม่มีสระใดๆอยู่ก็ตาม จะต้องเติมพยัญชนะต้นพิเศษ y เข้าไปข้างหน้าและเอาจุดออก ช้าๆนะ เอาใหม่ ถ้ากรณีเป็น u ไม่ว่าข้างหลังเนี่ยจะมีหรือว่าไม่มีสระใดๆก็แล้วแต่ จะต้องเติมพยัญชนะต้นพิเศษ y เข้าไปข้างหน้า และเอาจุดออก อ่ะ มาดูนะทุกคน คราวนี้ u โดดๆเลย ไม่สน เอา y มาอยู่ข้างหน้า แล้วจุดหายไป มาดูตัวถัดมานะ มีอันมาตามข้างหลัง เอา y มาอยู่ข้างหน้าจุดหายไป ต่อไปมาดูนะ u เอา y มาอยู่ข้างหน้าจุดหายไป มาดูตัวสุดท้าย ยุน เอา y มาอยู่ข้างหน้าแล้วจุดก็หายไป แล้วถามพี่คุณว่า อ้าวพี่คุณ ไอตัวเนี้ยมันใช่ตัวเดียวกันกับที่ไปผสมกับตัวเนกับตัวเลใช่ไหม ใช่ตัวเดียวกันเลย ดังนั้นตัว u มันสามารถผสมอะไรได้บ้าง เน เล จี ชี ซี ห้าตัว แต่มีอยู่สองตัวในนี้ที่มงกุฎยังอยู่จำได้เปล่า ตัวไหนที่มงกุฎยังอยู่ ตัวเนกับตัวเลสองตัวนี้ยังคงมีมงกุฎอยู่ อ่ะ เดี๋ยวพี่คุณเขียนลงมาอย่างนี้ นู กับลูดังนั้น g ชี ซี พอผสมกับ u จุดๆแล้วเหลือ จู ชู ซู ที่มงกุฎหายไป คราวนี้จำเพิ่มละ มีตัว y เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าถ้าไม่มีสระใดๆ เข้าเงื่อนไขข้อนี้เลย ก็จะเอา y มาอยู่หน้า u แล้วจุดหายไป ดังนั้นก็จะมี n l g c c แล้วก็ที่เราเพิ่งเรียนกันไปทั้งหมด หก ตัว มีแค่สองตัวที่มีจุดๆ คราวนี้เรามาดูต่อว่า เอ้า แล้วมันสามารถเอาสระพวกนี้ไปผสมกันกับพยัญชนะต้นตัวอื่นได้ไหม ได้ดิ ทำไมจะไม่ได้ อ่ะ ยกตัวอย่างนะ ตัวเนี้ยมันก็เอาไปผสมกับตัวนี้ได้อยู่แล้ว เป็นตัวอย่าง แต่แค่ทำไม จุดหายไป ถูกป่ะ จุดหายไป มาดูตัวถัดมา ตัวนี้มันก็สามารถเอาไปผสมกับตัวอื่นได้ แต่ว่ามันผสมได้แค่ตัวอะไร เพราะว่ามันคือตัว u มันผสมได้แค่อะไรครับ g c c ถูกป่ะ มาผสมกับโปโพได้เปล่า ไม่ได้ เพราะว่ามันผสมได้แค่อะไรตัวนี้ มันผสมได้แค่ g c c n แล้วก็เล แต่ว่าในภาษาจีนน่ะ ไอสระตัวเนี้ยมันผสมกับเนกับเลไม่ได้ มันไม่มีพินยินตัวนี้ในภาษาจีน ดังนั้นให้ทุกคนลองดูที่ตารางสัทอักษรนะครับ มันก็จะสามารถผสมได้แค่ G C C สามตัวแค่นี้เอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะรวมพยัญชนะต้นพิเศษตัวนี้มันก็จะรวมเป็นสี่ตัว แค่นี้ไม่มีพินอินตัวอื่นแล้วเนาะ ต่อไปสมมุติถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัวนี้ล่ะไปผสม มันก็ผสมได้แค่อะไร ห้าตัว ถูกปะ G T C N L ถ้าเกิดว่าจะรวมพยัญชนะต้นพิเศษด้วยก็คือตัว Y กี่ตัวละ หก ตัว มีกี่ตัวที่สามารถผสมแล้วมีจุดอยู่ ยังมีมงกุฎอยู่คือตัวไหน เนเล ถูกป่ะ ดังนั้นเราก็จะเห็นเป็นรูปอะไรครับ เน กับ เล ถูกป่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูตัวถัดมา ตัวนี้มันก็ผสมได้แค่อะไร G C C N L แล้วก็ตัว Y แต่ในภาษาจีนมันผสมได้แค่ G T C แล้วก็ตัว Y ในตารางสัทอักษรเนี่ยมันจะไม่ผสมกันกับตัวเนกับตัวเล ดังนั้นจะไม่มีพินอินที่ผสมกับเนเลในภาษาจีนกับสระตัวนี้นะครับ แค่นั้นเอง ดังนั้นหลักๆของตัว U มันจะผสมได้แค่อะไร G T C N L แล้วก็พยัญชนะต้นพิเศษ E นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ข้อย่อยถัดมา กรณีที่เป็น U และหลังสระ U มีสระใดๆ ให้เปลี่ยนจาก U เป็นพยัญชนะต้น W ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างนะ ทุกคนจะเห็นว่าหลัง U มันคือสระหมดเลย ดูนะ R I เนี่ยเห็นไหม มันเป็นสระหมดเลย A O N Ang Eng ดังนั้นจะเปลี่ยน U เป็นพยัญชนะต้นพิเศษ U ที่เป็นตัวอักษร W นะครับ เรามาดูตัวแรกนะ ตัวนี้ วา เปลี่ยนเป็นวา วา ต่อไป ไว เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ไว ดังนั้นเราจะเห็นพินอินในรูปนี้เนาะ วัน เปลี่ยนเป็นวัน เว เปลี่ยนเป็นเว ที่เป็น W นะครับ ต่อไปอันถัดมา โอ เปลี่ยนเป็นโว แบบนี้ ต่อไป วัน เปลี่ยนเป็นวัน แบบนี้ที่มีพยัญชนะต้น W เข้ามา คำถัดมา วัง เปลี่ยนเป็นวัง ที่เป็น W เพิ่มเข้ามา และอันสุดท้าย วง เปลี่ยนเป็น W ที่เป็นคำนี้ วง และเหมือนเดิม ถามว่าไอสระพวกนี้มันไปผสมกับอันอื่นได้ไหม ได้ ได้หมดเลย ยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะ ที่คุณเอาคำนี้ ดังนั้นมันก็จะว่า ควา ควา อ่ะ ต่อไป อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า กวย กวย แต่ แต่นะ คราวนี้มาดูนะ ปึ๊บ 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 สามตัวเนี้ยมันพิเศษกว่าเพื่อน มาค่อยๆนะ ตัวนี้นะครับ มันถ้าเกิดว่าผสมกับพยัญชนะต้นแล้วอ่ะ มันจะลดรูปเหลืออะไร เหลืออวนที่เป็นตัว อู กับตัวอึน ถูกไหมอ่ะ สมมติถ้าเกิดว่าพี่คุณเขียนตัวนี้ มันจะอ่านว่าตวน ตวน ถูกป่ะ เราจะไม่เขียนรูปนี้ ไม่มีแบบนี้ จะไม่มีแบบนี้ พอผสมกับพยัญชนะต้นตัวอื่นแล้ว มันจะเห็นเป็นแบบนี้ ตวน อ่ะ มาอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดพี่คุณเขียนตัวนี้ มันก็คือตัวนี้ แต่ว่าเราจะไม่เขียนพินยินแบบนี้ มันจะต้องเขียนแบบนี้ ทวน ทวน พอย้อนกลับมาที่คำนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสระแบบนี้โดดๆเลย มันจะไม่สมบูรณ์นะดิ มันจะต้องเขียนเป็นแบบไหน มันก็เลยจะต้องมีพยัญชนะต้นพิเศษเข้ามาอยู่ข้างหน้านั่นเอง เลยเห็นเป็นรูปนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้มันย่อเหลืออะไร มันย่อเหลือ u กับ e อ่านว่า เว เว คราวนี้ตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เอาอันเดิมเลย อ่ะ เป็นตัวเตอ ดังนั้นตัวนี้มันอ่านว่าอะไร อ่านว่า ตัว ตัว ถูกไหม เราจะไม่เขียนพินอินแบบนี้ เนาะเราจะไม่เขียนพินแบบนี้อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งเอาพยัญชนะต้นแบบเดิมเลยคำนี้คือทเวทเวแต่ว่าเราจะไม่เขียนแบบไหน เราจะไม่เขียนแบบนี้ เราจะไม่เขียนแบบนี้ ถูกไหม คราวนี้เรามาดูตัวสุดท้าย ดอกจันไว้เลย มันคือพินยินตัวเดียวที่ไม่สามารถไปผสมกับพยัญชนะต้นได้แล้ว ไอสระตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคำที่สมบูรณ์ มันจะต้องมี W มาอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้น คำนี้อ่านว่าเวิงเวิงและมาดูข้อย่อยอันสุดท้ายนะครับ ในกรณีที่เป็น u โดดๆเลยเนี่ย เราก็จะเอาพยัญชนะต้นพิเศษ W มาอยู่ข้างหน้า U ดังนั้นเราจะเห็นเป็นรูปนี้ U U ถึงจะเป็นพินยินที่สมบูรณ์ อ่ะ เหมือนเดิมเลย มันสามารถเอาไปผสมกับพยัญชนะต้นอื่นได้ป่ะ ได้ ทำไมจะไม่ได้ เอายกตัวอย่างเช่นอะไร เอาตัวนี้แล้วกัน ลู ลู เนี่ยได้ละ ลูก็คือลูนะ ลูจะไม่ใช่ลู ดังนั้นมันจะแยกกัน เลอะตัวเนี้ยมันสามารถผสมได้ทั้งอูแล้วก็อือ ถูกป่ะ อ่ะ เพิ่ม ได้ป่ะ ได้ ทำไมจะไม่ได้ คู คู แต่ว่าถ้าเกิดอยู่โดดๆ อ่ะ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เป็นคำที่ไม่สมบูรณ์ละ จะต้องมีพยัญชนะต้นพิเศษมาอยู่ข้างหน้านั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ เนื้อหาของหน้านี้ทั้งหน้าเนี่ย มันก็คือหน้าที่ของพยัญชนะต้นพิเศษ ยี แล้วก็วู ถูกไหม สำหรับน้องๆม.ปลาย พี่คุณจะขอสรุปสั้นๆ สิ่งที่ควรจำนะครับ สี่ข้อเลย ก็คือตัวแรก เอียว ถ้าเกิดว่าเอาไปผสมกับพยัญชนะต้นตัวอื่น มันจะเหลืออะไร มันจะเหลือเอียวที่เป็นรูปร่างตัว e แล้วก็ตัว u อ่ะ มาดูตัวอย่าง เช่น เตียว เลียว แบบนี้เป็นต้น ดังนั้น อ่ะ ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าพี่คุณใส่เสียงสี่เป็นเลี้ยว โจทย์ถามว่า เฮ้ย ไอตัวเนี้ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากอะไร เลอบวก เอียว ถูกป่ะ เพราะว่าดั้งเดิมของมันมันคือเอียว แล้วก็บวกด้วยวรรณยุกต์เสียงสี่ ดังนั้นเลยเป็นคำว่าเลี้ยว อันเดียวกัน เตียว อ่ะ สมมติเป็นเสียงหนึ่งนะ เตียว มันก็คือเตอบวกเอียว บวกเสียงหนึ่ง กลายเป็นเตียว แบบนี้นะ ต่อไปเรามาดูอันที่สอง อันที่สองก็คือ อวน อวน อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาไปผสมกับพยัญชนะต้นตัวอื่น เราจะเห็นในรูปอวน แบบนี้ที่เป็นอูกับเอิน ถูกไหม อ่ะ มาดูตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าพี่คุณเอาตัวเดิมเลย ตัวเตอนี่แหละ เตอ อวน ตวน เราจะเห็นเป็นแบบนี้ อ่ะ เป็นเสียงหนึ่งแล้วกัน ตวน ตวน ดังนั้นมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากเตอ บวก อวนบวกเสียงหนึ่งเป็นคำนี้ละ ถูกไหม ดังนั้นถ้าเกิดบอกว่าเตอบวกอุนบวกเสียงหนึ่งไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ดังนั้นอาจจะไม่ได้คะแนนนะครับ แต่ถ้าสระตัวนี้อยู่โดดๆปุ๊บ มันอยู่ได้ป่ะ ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนจากอูที่อยู่ข้างหน้า กลายเป็นคำนี้ เวน เวนดังนั้นจะมีแค่พินยินตัวนี้ตัวเดียวในภาษาจีน ถูกปะดังนั้นเวนตัวนี้มันก็คือพยัญชนะต้นอะไรก็ไม่รู้ มันไม่มีพยัญชนะต้นบวกกับเวนสมมุติเอาเป็นเสียงหนึ่งแล้วกันเวนดังนั้นเป็นคำว่าเวนได้ละ ต่อไปข้อสามกับข้อสี่นะครับ เดี๋ยวพี่คุณจะขอเอามาเขียนด้านบนขวามือนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวเขียนยาวไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่เห็นว่าตัวตัวพี่คุณจะบังนะครับ ข้อสามก็คือตัว เว เว ถ้าเกิดว่าเอาไปผสมกับพยัญชนะต้นตัวอื่นแล้วเนี่ย มันจะลดเหลืออะไร มันจะลดเหลือเวแบบเนี้ยสองตัว ยกตัวอย่างเช่น เอาตัวเดิมเลย อ่ะ ตัว ตัว ดังนั้นมันจะเหลือแค่ u กับ e สองตัว อ่ะ สมมุติโจทย์ถาม พินยินตัวเนี้ยมันเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากอะไรครับ เตอ บวก เว บวกเสียงสี่ เป็นคำว่าตัว ดังนั้นน้องๆม.ปลายระวัง ระวัง และตัวสุดท้ายข้อสี่ ข้อนี้ดอกจันเลยครับ ก็คืออูเวิง อูเวิงตัวเนี้ยมันไม่สามารถไปผสมกับพยัญชนะต้นตัวอื่นได้ละ มันจะมีแค่คำคำเดียวของมันเลย ถ้าเกิดว่าเป็นรูปพินยิน มันจะทำไมครับ กลายมาเป็น W ทันที ดังนั้นถ้าเกิดโจทย์ถามว่าเวิงตัวเนี้ยพินยินมันเกิดจากอะไร มันก็คือพยัญชนะต้นอะไรก็ไม่รู้ บวกกับสระเวิง สมมุติเป็นเสียงหนึ่งเวิง เวิง บวกกับวรรณยุกต์เสียงหนึ่ง ดังนั้นเป็นคำว่าเวิง แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เรียนแล้วตามไม่ทันหรือว่ายังงงๆอยู่สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ หรือว่าเฮ้ยมีตรงนี้ที่ยังไม่เข้าใจสามารถถามพี่คุณไลน์ถามพี่คุณได้ตลอดเลยนะครับ